เมื่อพูดถึงสุดยอดเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถรอบด้านทั้งการโจมตีการสกัดกั้นและการลาดตระเวนคงไม่อาจมองข้ามชื่อของซาอาบยาดลบสามสิบเก้ากริปเพน ซอบเอส สามสิบเก้าไกรเพนเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์จากประเทศสวีเดนที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลทั้งด้านประสิทธิภาพและเทคโนโลยีขั้นสูงและยังเป็นอากาศยานที่ประเทศไทยเลือกนำเข้าประจำการในกองทัพอากาศอีกด้วยกริปเพนไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินไอพ่นธรรมดาแต่มันคือนวัตกรรมทางการทหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อการรบยุคใหม่ที่ต้องการความเร็วความแม่นยำและการสื่อสารแบบบูรณาการ ประวัติและการพัฒนา ความภาคภูมิใจจากสวีเดน ซอบเดส สามสิบเก้า ไกรเพนพัฒนาโดยบริษัท Saab Aerospace แห่งสวีเดนโดยเริ่มโครงการตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อแทนที่เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าอย่างวิเกิลและเดรเคิลในกองทัพอากาศสวีเดน เจ เอส ย่อมาจาก J ขับไล่ A Attack โจมตี S Spaning ลาดตระเวน นี่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของผู้พัฒนาในการสร้างเครื่องบินที่มีความสามารถรอบด้านในลำเดียว ซึ่งไม่เพียงช่วยประหยัดงบประมาณเท่านั้น แต่ยังทำให้ภารกิจในสนามรบเป็นไปอย่างคล่องตัวมากขึ้น สมรรถนะทางเทคนิค ความเร็วแรงและคล่องตัว ไกรเพิลถูกออกแบบให้มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาทำให้สามารถขึ้นบินและลงจอดได้ในระยะสั้นรวมถึงใช้งานบนรันเวย์ที่ไม่ได้มีความพร้อมสูงก็ได้นี่คือจุดเด่นที่ต่างจากเครื่องบินรบหนักจากชาติมหาอำนาจ คุณสมบัติหลักของไกรเพนความเร็วสูงสุดมากกว่า สอง มัคราว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัศมีทำการประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร น้ำหนักบรรทุกอาวุธประมาณ ห้าพันสามร้อย กิโลกรัม ระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง รุ่นปรับปรุงจาก จี เอฟ สี่ศูนย์สี่ ระบบอาวุธ รองรับทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ไอ ไอ เอส ที ระเบิดนำวิถี ปืนกลและจรวดโจมตีภาคพื้นดิน ไกรเพิลยังสามารถติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี ซี เอ็ม พอดลาดตระเวน และระบบแจ้งเตือนภัยเรดาร์ทำให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่มีการป้องกันเข้มงวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีล้ำยุค การรบแบบเครือข่าย หนึ่งในความน่าทึ่งของไกรเพนคือความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่น หรือแม้แต่กับศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินผ่านระบบ Link สิบหก หรือระบบ Data Link ภายในทำให้ทุกลำสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลการต่อสู้อย่างแม่นยำ ระบบเรดาร์ พี เอส ศูนย์ห้า เอ ที่ติดตั้งกับไกรเพนยังสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร และสามารถติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกันทำให้กริปเพนสามารถโจมตีได้แม่นยำและรวดเร็วแม้ในสถานการณ์ที่มีความสับสนสูง ไทยกับกริปเพน จุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีการบินขั้นสูง ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศในเอเชียที่เลือกใช้งานไกรเพนโดยในปี สองพันสิบเอ็ด กองทัพอากาศไทยได้รับมอบเครื่องบินไกรเพน สี่ ดี จำนวน สิบสอง ลำพร้อมระบบควบคุมและเรดาร์จากเรือหลวงจักรีนฤเบศรรวมถึงระบบเรดาร์จแรฟและอากาศยานตรวจการ อิรีฮี การใช้งานไกรเพนไม่ใช่แค่เรื่องของการมีเครื่องบินล้ำสมัย แต่คือการเปลี่ยนผ่านของแนวคิดการรบสมัยใหม่ ที่เน้นการทำสงครามเครือข่าย ร่วมกับอาวุธอื่นเช่นขีปนาวุธ เรือรบ และระบบเรดาร์แบบบูรณาการ การฝึกฝนและบูรณาการ พร้อมรบในทุกสถานการณ์ นักบินของกองทัพอากาศไทยได้รับการฝึกอบรมจากทั้งในและนอกประเทศ เพื่อใช้งานไกรเพนอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยกองทัพอากาศได้พัฒนาเครือข่ายจำลองการรบ ห้องฝึกซ้อมบินและศูนย์ควบคุมปฏิบัติการที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบของไกรเพนได้โดยตรง ไกรเพนยังสามารถเข้าร่วมการซ้อมรบร่วมระดับนานาชาติเช่นการฝึกควบไทเกอร์กับสหรัฐและสิงคโปร์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการรบจริง และการทำงานร่วมกับพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อ จุดเด่นที่ทำให้กริปเพนโดดเด่นเหนือใคร ความประหยัด ใช้งบน้อยกว่าเครื่องบินขับไล่ระดับเดียวกันมาก คล่องตัวสูง เหมาะกับภารกิจระยะสั้นและพื้นที่จำกัด สามารถซ่อมบำรุงง่าย ลดภาระทางเทคนิค ระบบรบอัจฉริยะ รองรับการสู้รบแบบดิจิทัลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สรุป ไกรเพนคือก้าวกระโดดแห่งการรบทางอากาศ ซาอาบยาดลบสามสิบเก้ากริปเพนไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ที่มีดีแค่รูปลักษณ์และความเร็วแต่มันคือนวัตกรรมการรบยุคใหม่ที่บูรณาการทั้งเทคโนโลยี ความยืดหยุ่นและสมรรถนะที่ทรงพลังโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในมือของกองทัพอากาศไทย ไกรเพนคือความภูมิใจของกองทัพไทย และเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยพร้อมที่จะปกป้องน่านฟ้าของตนเองอย่างมั่นคงด้วยอาวุธและระบบที่เทียบชั้นระดับโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารยุคใหม่ และอย่าลืมคอมเมนต์ว่า คุณคิดอย่างไรกับไกรเพน และอยากให้เราทำคลิปเรื่องใดต่อไป หากคุณต้องการเวอร์ชันย่อสำหรับโพสต์ TikTok หรือสคริปต์ภาษาอังกฤษแจ้งได้เลยครับ